สวัสดีครับชาวรักตกปลาทุกท่านกลับมาแล้วกับผม Oz Bangkokhooker ขณะนี้นะครับผมก็อยู่ที่ อำเภอบางเลนนะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณสักเที่ยงสี่สิบกว่ากว่า อากาศก็ <laughs> ร้อนสุดขีดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็น่าจะเจอแดดอย่างแรงแต่ ได้ยินว่าหมายนี้เป็นหมายที่ค่อนข้างดีครับอีกสักพักน้าปุ้ยกับน้าฟ้าก็จะมาแจมด้วยนะฮะผมดันมาถึงก่อน แต่ได้ยินข่าวดีเหมือนกันครับเกี่ยวกับหมายนี้แต่พอขับมาก็สังเกตว่าน้ำมัน ลดลงเยอะมากนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับต้องลองดูครับลองดู ไปสู้ๆทุกคนวันนี้ เราต้องทำผลงานให้ทุกคนดูให้ได้ <laughs> โอเค ปิดรถล็อกไว้ วันนี้นะครับผมก็มีชุดใหม่มาเล่นนะฮะเป็นชุด Harrier คัน Harrier นะครับสิบ ยี่สิบเบามากเลยนะครับคันนี้ผลิตในเวียดนามนะฮะเป็นคันสองท่อนก็เลยพกพาได้สะดวกดูฮะถอดได้ไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่ไม่อยากจะพกทีละท่อนเดียวนะครับเพราะท่อนเดียวบางทีมันก็ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้นขนาดนะการมีท่อนเดียวหรือสองท่อนแต่ท่อนเดียวมันก็กันไม่ให้ตัวปลายคันมันหลุดถ้าเราตีบ่อยไปนะครับยิ่งถ้าเป็นแบบยี่ห้อกระจอกกระจอกบางทีมันก็หลุดได้ ขนาดยี่ห้อดีๆก็ยังหลุดเลย <laughs> ว่างั้นนะครับวันนี้ก็เป็นคัน Harrier ส่วนรอกก็เป็นตัว Zillion เอส วี ที ดับเบิลยู เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เหมาะมากสำหรับงานนี้นะครับเพราะจะเป็นวันนี้จะเล่นงานผิวน้ำซีซ่าป๊อปไซส์ใหญ่หลังจากที่ดูคลิปของน้าชัชวัฒน์น้าชัชวัฒน์โดนปลาช่อนนะครับด้วยไซส์ซีซ่าป๊อปไซส์เก้านะครับผมก็เลยว่าเราลองทำมั่งดีกว่านะครับเลยวันนี้ แทนที่จะใช้ไซส์เล็กนะครับไซส์หกนะครับวันนี้เราใช้ไซส์ใหญ่ดีกว่าจะได้มีน้ำหนักในการตีมากขึ้น นะครับวันนี้ก็เป็นสีเขียวมะนาวจะเป็นไงงั้นลองตามไปดูได้ครับ Let's do it สู้ๆบางกอกฮุกเกอร์ สู้ๆ ขณะนี้เพื่อกันไม่ให้กล้องมัน hang อีกนะครับผมลองตั้งเป็นแค่สิบ แปดสิบดวงนะ สี่ เค ในวันร้อนๆนี้น่าจะอันตรายไปหน่อยเดี๋ยวเราตรงนี้ดูก่อนแล้วกันฮะไหนๆมันก็มี หมายสวยๆให้ตี อืมไหนลองตั้งเบรกก่อนดิ โอเคกำลังดีฮะ วันนี้เราใช้แค่ พี สองจุดห้า นะฮะก็โอเคครับสำหรับปลาช่อนนี่เล่นได้สบายอยู่แล้ว เราก็จะเล่นอย่างนี้ไว้ก่อนครับเล่นแนวขอบ ขอบมักจะมีปลาช่อนซ่อนอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ครับตรงนี้มันอาจจะใกล้ถนนไปป่ะ ยังไม่มีใครมาตีนะครับวันนี้ ถ้ามีมันก็จะมีลายบนแหนแล้วโอ้โหรอบนี้ ตีลื่นมาก Pitch cast นะครับอันนี้ เราจับเหยื่อแล้วก็ตีมันออกไปนะครับ นี่ครับ โอ้โห โอเครอกตัวนี้กับเหยื่อตัวนี้เหมาะกันมาก เหมาะกันมากนะครับ เราจะเห็นนาชัชวัฒน์เอาไซส์นี้ไปโดนปลาช่อนตั้งสามสี่ตั้งสี่ห้าตัวนะครับผมว่าในคลิปที่ผมแชร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ว่าเออเราต้องลองทำบ้างละ ไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ อ๋อมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ น้ำลดลงเยอะเลยเนาะตรงนี้ ดูเดี๋ยว ทีละสิบห้าเซน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเว้ย อย่างนี้ลงอันนี้อันตรายป่ะลงเยอะอย่างนี้
ฮะ
ยังตีได้ไหมเนี่ยถ้าลงเยอะอย่างนี้
ได้
ได้เนาะปลาช่อนก็ยังอยู่เนาะ
ครับยังอยู่
โอเคต้องตีให้มัน
หาตัวง่ายด้วยแหละ
นี่ไงคอคอกลับมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินไปทางนู้นถ้าถ้าไม่ work เดี๋ยวไปตรงสี่แยกตรงนู้น
ได้ครับ
เออเสียงจบ
สวัสดีครับน้าฟ้า
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
จบตรงนู้น
ท่าทางจะร้อนตับแตกเหมือนคราวที่แล้วเลยเนาะ
น่าจะไม่แพ้
โอ้เงาล้มๆอย่างนี้น่าตีมาก ฮึบ โอ้เห็นปลาแล้วตัวหนึ่งน่าจะเล็กเกินไปนะครับแต่ไม่ลองไม่รู้ ไม่เอานะครับไม่เอา อืม แถวนี้ทุ่งนาสวยดีนะครับ ธรรมชาติเขียวอีดี โอ้โอ้โอ้นั่นไงช่อนในน้ำเห็นไหมเอ่ยเห็นชัดเลยครับปลาช่อน แต่มันมันเห็นผมด้วยครับ <laughs> ไม่น่าจะโดนแล้วมั้ง เนี่ยเข้าไปแล้วมีมีฟองขึ้นมาด้วยครับ เห็นเมื่อกี้เห็นปลาช่อนชัดเลยนะครับ แต่มันก็เห็นผมชัดเหมือนกัน <laughs> ผมว่าเราเดินไปทางโน้นก่อนนะครับเราค่อยย้อนกลับมาดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวอด โอ้ดูดิมีผักสดขายด้วยครับ อยู่ชานเมืองนี้มันก็ดีนะครับมันมีผักสดให้ซื้อ จากคนขายเลยนะฮะ ของนี้มันสดสุดอยู่ละ โอ้ย โอ้ยแต่วันนี้ร้อนจริงๆเดี๋ยวต้องหาที่ขายน้ำหน่อยแล้วนะครับ ต้องหาร้านขายน้ำหน่อยสักเจ้าแล้ว <laughs> อากาศมันร้อนจริงๆสงสัยต้องดื่มไปหลายขวดแน่วันนี้ สกิปเข้าไปหน่อยมีใครอยู่บ้านไหมเอ่ย ไม่มีครับ อ๋อยังไม่กัดครับ อากาศร้อนมากวันนี้โอ้ย ลงมุมซ้ายมั่ง ไม่เอาครับไม่เอา โอเค ขึ้นไปแล้วหาหมายต่อ โอเคครับ ข้ามมาตรงนี้คลองใหญ่ละ ดูสิหน้าตายังไง มองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนนะครับ <laughs> โอเคเรียบร้อย โอ้ โอ้ยร้อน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  โอ้ ตกปลาฤดูนี้ก็โหดดีเนาะแล้วเว้ย
อย่างโหด
อย่างโหดเลย มีใครอยู่ไหมเอ่ย
ตายไม่ตายเราก็ตาย
<laughs> เพราะว่าในร่มนี้น่าจะมีอะไรให้เล่นด้วย ร้อนอย่างนี้มันมันต้องมีอยู่แล้วอะ ตีก่อนเดินไปนะครับเดี๋ยวมันจะตื่น โอเคตรงนี้ไม่มี อยู่ใต้สะพานอย่างนี้หายร้อนหน่อยนะครับแต่ มันหมายหมายมันยังไม่มีปลาเราต้องสู้ต่อไป โอเค น้ำแห้งมากครับโซนนี้เดี๋ยวขอย้ายหมายกัน แป๊บหนึ่ง โอ้โห โอ้แอร์สุดยอด โอ้โหด วันนี้เป็นวันที่ ร้อนตับแตกจริงๆ คือวันก่อนก็ร้อนนะครับแต่วันนี้ผมก็ซวยงี่เง่าเอา กางเกงขายาวที่ไม่เหมาะกับการตกปลามาใส่อีกนะครับเมื่อกี้ผมก็หยิบอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อกี้รีบออกจากบ้านแต่พอดูอีกทีมันเป็น กางเกงขาเดฟนะครับเลย ร้อนโคตรต้องหาน้ำขายร้านอีกสักร้านแล้วนะครับ
ต้องหาน้ำขายร้านอีกสักร้านแล้วนะครับ
เมื่อกี้กินแฟนต้าไปขวดนึงเพราะเขาไม่มีน้ำขาย เออหวานเจี๊ยบโอเค เดี๋ยวกลับรถแป๊บนึงนะครับ โอ้วันนี้ร้อนจริงๆเมฆมันก็เริ่มมาแล้วนะครับก็ อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องร้อนขนาดนี้แต่ก็ <sighs> ตกปลา เดือนมีนานี่มันโหดจริงๆถึงหมายละ อยู่ตรงนี้น้ำน่าจะมีเยอะกว่าเมื่อกี้พอสมควรเลยนะฮะ หวังว่าปลาก็มีเยอะกว่าเมื่อกี้เหมือนกันแต่ ทำไมก้อนเมฆไม่เกาะตัวสักที <laughs> ร้อนดูสภาพน้ำในคลองเนี่ยก็น่าจะน่าจะดีกว่าเมื่อกี้เยอะ อย่างน้อยผมยังเห็นน้ำนะครับเมื่อกี้คือแบบเห็น เห็นดินเห็นเลนเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็คือยังพอมีเงาพอมีน้ำก็น่าจะโอเคอยู่ โอเค <laughs> ร้อนจริงๆสู้ๆ บากา โอเค สู้ๆโอ้ยเดี๋ยวต้องรีบหาร้านขายน้ำนะครับตรงนี้ เมื่อกี้เขาขายแต่ไม่ไม่ใช่แฟนต้าหรอกพูดผิด บิ๊กบิ๊กสเปซอะไรสักอย่างน้ำส้มอ่ะไอ้น้ำส้มที่เต็มไปด้วยน้ำตาลฟรุกโตสอ่ะโอ้ ของนี้ไม่เหมาะครับไม่เหมาะไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอน <laughs> แวะไปซื้อน้ำแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวขอ หลบร้อนสักหน่อยเพราะวันนี้มันร้อนจริงๆปวดหัวเลย โอ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้มันโหดอย่างนี้ เออ โอเค ได้พักสักนิดแล้วครับเมื่อกี้นั่งในรถ ขับรถไปหาร้านขายน้ำแล้วไปซื้อน้ำมาสองสามขวดนะครับ ตอนนี้ก็พักเรียบร้อยแต่ถ้าทางวันนี้ผิวน้ำไม่ work ครับไม่ work จริงๆเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนวิชาดูนะครับ จะเล่นด้วยซีซ่าป๊อปไซส์หกแต่ใส่ด้วยตะกั่วข้างหน้านะครับ เน้นเป็น เหยื่อใต้น้ำไปเลย งานเท็กซัส จะเป็นไงงั้น ลองตามไปดูได้ <laughs> โคตรร้อนเลย <laughs> แต่อย่างน้อยโชคดีครับตอนนี้ มีเมฆมาบังก้อนหนึ่งเลยแต่คงไม่ได้อีกนาน Yo Andrew.
Yo, สวัสดีครับ What's up? How's it going, bro?
Good. Uh, you need to do this.
Good.
Oh, you got the Texas rig on.
I got a Texas rig. Yeah.
Nice, nice.
คุณ uh, Pui J D, super nice.
นาปุยอ๋อนาปุย
He hooked me up.
set up ไม่ให้เนาะ
Uh, uh, hooked it up, man. He hooked it up.
Okay, let's go get us a fish.
Yeah, man.
โอเคครับ เท็กซัสทุกคนละ ไป ลุยใต้น้ำกัน เนี่ย เครื่องปั๊มน้ำ
I know. I think that was a ton. That's super cool, man.
โอ้กัดไว้กัด อยู่ไม่เอ่ย ดึงอยู่ครับดึงอยู่ นี่ไงโดน ส่งนานๆ เช็คสายแล้วก็วัด yes Woo! Texas rig baby. โอ้ โอ้ท่านผู้ชมครับ นี่ไง โดนสักทีหลังจากที่ทรมานมาหลายชั่วโมงนะครับ มันอยู่ข้างล่างนั่นเองครับ ต้องตีเท็กซัสดูครับเมื่อกี้ผมก็กอกลับมาช้าๆนะครับ แล้วพอมันกัดตุ๊บหนึ่งเนี่ยอย่าเพิ่งวัดนะครับ ก็คือเช็คสายนิดนึงแล้วเมื่อกี้ผมก็ใช้ปลายนิ้วกระดิกสายนิดนึงตึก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 ทำให้ปลามันอมเหยื่อเข้าไปแน่นกว่านี้นะครับ ก็ดูครับ ในที่สุดไข่แตกแล้วกู Yeah
Yeah, bro. Right on.
yeah
Beautiful, man.
Thank you, thank you, thank you, very nice.
Congratulations. You want to take a photo?
Yeah, sure. นี่ครับปลาช่อนบางเลน โดนสักที ผิวน้ำไม่กัดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปใต้น้ำแล้วอย่างที่เห็นครับ ดูกอมาช้าๆ แล้วพอมันกัดนะครับ เราก็ใจเย็นๆไว้ เอานิ้วกระดิกสายจนกว่าปลามันจะคาบเหยื่อไปนะครับ แล้วพอคาบไปก็วัดเลย แล้วดูครับวัสดุนิ่มๆอย่างนี้เนี่ย มันอมเคี้ยวนานอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง โอเคปลดกันเถอะได้รูปละโอเค ช่อนน้อย ยังน้อยมาก โตเป็นปลาช่อนสักสี่กิโลให้หน่อยเนาะสบาย <sighs> คุ้มกับการเดินทาง คุ้มกับเหนื่อยความเหนื่อยและคุ้มกับเหงื่อที่ต้องไหลออกมาด้วย โอ้เค็มเค็มไปทั้งหน้าแล้วตอนนี้ <laughs> เย่โอ้ยสวัสดีครับ
ดีครับ
ชอบตกปลาเหรอ
ผมเพิ่งปั่นมาจากโรงเรียน
อ๋อเออ
อ้าวพี่เดินมาตกเหรอ
ถ้าเดินไปตกไป
พี่เดินตกตั้งแต่ตรงไหน
เออตรงทางโน้นประมาณสักห้าร้อยเมตรเอง แต่เมื่อกี้ก็ไปทางไปอีกทางหนึ่งประมาณเมตรเอกหนึ่งกิโล เพิ่มมากัดตรงเมื่อกี้เนี่ย ต้องตีเท็กซัสผิวน้ำไม่กัดวันนี้ ร้อนไป
เดี๋ยวผมมาตกด้วย
ได้
เดี๋ยวผมไปเอาเบ็ดก่อน
<laughs> แล้วน้องชื่ออะไรเหรอ
อะไร
ชื่อเล็กครับ
เล็กเหรอ ผมชื่อออส นี่แอนดรู
อันดูครับเลขอายุเท่าไรเลข
สิบสาม
สิบสาม
เนอะตกปลามากี่ปีแล้ว
สอง
สองปี แล้วแถวตกปลาแถวนี้เคยได้ตัวใหญ่สุดเท่าไหร่อ่ะ
โลครึ่ง
โลครึ่ง
ปลาช่อนโลครึ่ง
โอ้โห ใหญ่เนี่ยโลครึ่ง ขอยืมจักรยานหน่อยได้ไหมน้อง
ได้
เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แป๊บหนึ่ง อ่ะ เอาเอาคันวางไว้เป็นประกัน <laughs> Yo, I'm just gonna go get my camera battery real quick. With this bike. เดี๋ยวกลับมานะรอสักครู่ไม่ขโมยแน่รับประกันบายโอ้โอ้โหขำจังจักรยานนี้ไม่มีที่ให้เหยียบเท้าด้วย
Mister Lure.
นี่เป็นแฝดกันเหรอ
ครับ
โอ้หน้าเหมือนเป๊ะเลยใครเกิดก่อน
ผมครับ
อ๋อ
พี่ว่าผมขอลองตีอันนี้หน่อยดิ
ตัวไหนอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ผูกอันนี้อันนี้มัดอยู่แต่หัวนี้ต้องอันนี้ยังตีได้แต่เหยื่อเบามาก
อันไหน อันไหนก็ได้ครับ
ลองดูแล้วกันอ่ะลองตีดูตีเบสเป็นป่ะ
เป็นครับ
อึ๊บโอเคอันนี้พี่ใส่ตะกั่วไว้แล้วมันจะได้มีน้ำหนักตีหน่อย
พี่พูดฝรั่งเป็นด้วยเหรอ
เออเป็นมีเมียเป็นคนฝรั่งด้วยมีลูกเป็นลูกครึ่งแล้วน้องชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อเล็กใหญ่ครับ
ผมย้ายรถมาแถวไอ้ที่สะพานนี่แล้วเพราะว่าเดินเดินมาไกลมากเลยกลับไปเอารถรถขับมาดีกว่า
อ๋อและเจอเด็กยัง
อ๋อเนี่ยเด็กสองคนเนี่ยเล็กกับใหญ่เจอละ
อ่าเจอแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
เนี่ยก็เขาถามว่าแก๊งแซดเอยไปไหนก็เลยโทรมาถาม
กำลังจะเดินย้อนกลับเลยเพราะว่า
โดยสุดก็โดนหิวน้ำหนึ่งคนวันนี้ That's another guy's company. He just likes to fish, I think. เขากลับไปละเออโอเคเข้ารถได้ตกปลาเสร็จแล้วครับวันนี้โอเคขณะนี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วกันครับแถวนี้มีอะไรน่ากินบ้างวะ
Yeah, man.
Restaurants near me. โอเค Restaurants near me มีอะไรให้กินแถวนี้ส้มตำอินเตอร์ครัวผู้ใหญ่เอคูมิก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
Oh, that sounds pretty good.
โอเคร้านอีสานอินเตอร์ปิดนะครับแต่มาเจออีกร้านหนึ่งแทนร้านนี้มีชื่อว่าร้านผู้ใหญ่ครัวผู้ใหญ่ครับไม่ใช่ร้านผู้ใหญ่ร้านชื่อครัวผู้ใหญ่ Andrew, does it look like a nice place to eat?
Man, this place looks like the best place to eat. It's the perfect place to come.
มี live music ด้วย Live music ด้วยครับผม Where should we sit? โอ้ฮะสองที่ครับ อ่า ตรงนี้ก็ได้ อ่า here.
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้
โอ้ โอ้
การเรียนรู้ของเราสองคนคือความ
This place is awesome, man.
เข้าใจแต่
I love this kind of restaurant.
เข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้
I love, that's why I love Thailand, man.
บ้านบ้าน man บ้านบ้าน
เรามั่นใจ
<laughs> This is amazing.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy. I've been to the motherfucking mountain.